เพราะวันนี้มีกล่องมาใหม่ไงทุกคนมันมีกล่อง PMGC God ไงต้องบอกเลยว่าหัวนี้ผมลองเปิดเมื่อกี้ผมกดผิดไปไหม ก็เลยขึ้นอย่างนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือลอง10กล่องนะอันนี้คือ10กล่องนะ ลองขำๆไปแล้วเมื่อกี้ประมาณ400 U ก็คือก็ประมาณนี้ อันนี้คือไม่เกลืออันนี้คือไม่เกลือเขาเรียกว่า test ของ test ของก่อนขำๆนะครับ แค่เปิดแม็ก10กล่องแรกกูก็ท้อแล้ว นะก็วันนี้ไม่มีกล่องมาใหม่ทุกคนนะเป็นกล่อง Lucky Spin หรือว่ามี collab กับ PMGC หรือว่าเป็น PUBG Mobile Global Championship หรือก็เป็นรายการ PUBG ที่ใหญ่ที่สุดแล้วของ PUBG Mobile นะฮะซึ่งรอบนี้เนี่ยมากันแบบเบิ่มๆต้องใช้คำว่ามากันแบบคือแบบเหมากันทั้งมาทั้งครอบครัว คือแบบว่ามาทั้งตระกูลรอบเนี้ยคือมาปืนนี่คือรอบนี้คือต้องบอกว่าเอารอบนี้ก่อนรอบนี้คือมาพร้อมกับไซก้าทุกคนนะไซก้ามีเอฟเฟกต์ยิงแล้วก็มีมาพร้อมกับ kill feed ทุกคนที่ไม่ต้องอัพนะซึ่งปกติเนี่ยจะต้องอัพเกรดด้วยแล้วนี่เป็นของแดงด้วยทุกคนซึ่งปกติของแดงเนี่ยจะต้องอัพไปถึงเลเวล7เลยทุกคนก็เสียท้ายประมาณอยู่ที่ประมาณ20กว่าท้ายขั้นต่ำอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยถ้า skin มาแล้วเนี่ยก็คือของแดงเลย คุณไม่ได้ของแดงไปเลยแล้วก็คุณได้เอฟเฟกต์ยิงแล้วก็คุณได้ kill feed ไปเลยโดยที่ไม่ต้องอัพถ้าคุณได้ skin นี้ไปนะคือแบบโคตรหวานอะ คือผมมองว่า skin พวกนี้เนี่ยถ้าหากว่าออกเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่กลมกล่อมมากนะ คือถ้าหากว่าใครเปิดแล้วแบบออกอะคือมันเป็นอะไรที่แบบแบบ อร่อยอร่อยเฉยอะ ต้องใช้คำว่าอร่อยเฉยเลยแต่ว่าถ้าหากว่าต้องแลกอะโอ้โหอันนี้คือพอๆกับปืนเวล7นั่นแหละ นะทุกคนถ้าหากว่าใครต้องแลกนะผมมองว่ามันก็พอๆกับเวล7เลยแต่ถ้าหากว่าใครออกเลยเนี่ยอันนี้หวานแต่ว่าวันนี้เราจะไม่แลกนะโอเคไหม ไม่ออกไม่แลกเว้ยเป็นไงของจริงปะไม่ออกไม่แลกเว้ยแล้วก็ปืนที่ผมรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยมันคือแบบผมโคตรชอบมากๆก็คือปืนนี้ไว้ทุกคนปืนเนี่ยเป็นปืนที่แบบเวลาถืออะแม่งโคตรหล่อแม่งโคตรเด่นอะมันแบบแม่งโคตรสวยอะปืนเนี่ยคือรอบนี้เนี่ยผมอะจะแลกเอาไว้เว้ยแต่ว่าอาจจะถ้าวันนี้ไม่ออกเนี่ยก็อาจจะยังไม่แลกนะอาจจะยังไปแลกวันอื่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าปืนเนี่ยรอบนี้เราต้องได้จัดไว้ส่วนปืนที่ผมรู้สึกว่าเอาในบรรดานี้แล้วแบบว่าเอาแบบสวยๆเลยผมมองว่าเอฟเฟกต์ยิงอันเนี้ยเวอร์มากของ M7 นะใครที่แบบว่าสายเอฟเฟกต์ยิงอ่ะอันเนี้ยเวอร์มากตอนที่เข้าไปใช้จริงอ่ะนะแบบโอ้โหมันสว่างมากอันเนี้ยแต่อักอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเอฟเฟกต์ยิงมันเป็นยังไงว่าของจริงอ่ะ จำได้ว่ามันไม่ได้สว่างมากนะแต่ว่าอันนี้ก็โอเคอยู่มี kill feed แล้วก็มีเอฟเฟกต์ยิงมาให้ก็โอเคอันนี้ถือว่าชอบนะกอซ่านี้ถือว่าแจ่มแมว แล้วก็มาพร้อมกับปักกี้พุ่งสู่ชัยชนะแล้วก็พวงกุญแจไอ้พวกนี้ก็ดีแล้วก็มีเป็นพื้นหลังมาให้คนพื้นหลังนี่ก็สวยมากนะทุกคนนะเป็นพื้นหลัง PMGC นะที่ต้องเรียกว่าสวยเลยนะทุกคนนะครับอันนี้สวยมากนะครับอันนี้สวยสวยเลยนะก็ใครที่แบบอยากได้ถาวรเนี่ยก็แค่แลก เยอะไหมพี่กล้วยแลก500ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ500ขำๆไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเลย ลองมาดิสัก10กล่องขำๆนะคอมเมนต์ต่อ ปืนมีฟรีถูกต้องครับเฮ้ยเดี๋ยวย้ายที่ก่อน เดี๋ยวมันจะออกแล้วเนี่ย เฮ้ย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  เอามาแล้วหนึ่งนะ มาแล้วหนึ่งนะมาแล้วหนึ่งนะในนี้มีใครได้ดูแข่งไหมทุกคนโอ้ย20คืออะไร คืออะไร คืออะไร มาละหนึ่งอะ มาละหนึ่งมาละหนึ่งมีบัตรส่วนลดใช่ไหมครับมีไหมไม่น่ามีมั้ง มีไหม การันตี200กล่องเหรอเอาดี ขอบคุณที่เหมาดูนะครับใครพูดนะ มามงมาเหมาเลยครับน้องนี่เราดูนี่10กล่องต่อไปนี่อันนี้จะประมาณอันนี้เดี๋ยวอันนี้จะเป็น สกาออกก่อนนะอันนี้ที่คิดเอาไว้นะสกาออก สกามาเลย ไซก้าก็ได้ M7 ก็ดีอะไรก็ได้ ของแดงได้หมดเลยวู้ฮู้ วู้ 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 มันอาจจะไม่ใช่ฝั่งเราก็ได้นะเอาจริงมันไม่ใช่ว่ะผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ละมันมีพิรุธมันมีพิรุธว่ะ โอ้ยกูเป่าไม่มาเลยอะไม่มาให้เลยอะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆได้ไหมมีกันมีมันมีแบบแรกป่าวะผมดูดิ โอ้มันมีบัตรแรกมันรับเนี่ย เอาดีๆดีโอ้ อันนี้คืออะไรนี่ไง แลกก่อนแลกก่อน มีไหมเนี่ยโอ้โหเกินไปป้าพี่ก็ทำกับน้องเกิน พี่ก็ทำกับน้องเกินไปอ่ะพี่พับจี น้องไม่ไหวเนี่ยอย่างงี้น้องไม่ไหวนะเอาดีๆนะพี่นะ มาเขาน่าจะย้ายพวกปืนกับช่วงไว้ฝั่งขวาจริงมาดีนะไม่มันจะอย่างนี้ก่อนทุกคนมันต้องอย่างนี้ก่อนแหละเพราะว่ามันจะต้องแบบ ทำทรงก่อนมันน่าจะต้องทำทรงแบบไม่ออกก่อนไงแล้วมันก็จะมาออกทีเดียวแบบ สี่กระบอกอ่ะ สี่กระบอกขำๆอ่ะที่มันแบบมารัวรัวรัวเดี๋ยวเขาดูรัวๆคือรัวรัว รัวรัวเลย หุยรัวไปอีกเปล่า โอ้ยรัวไปนะผมว่าเนี้ยอุ้ย เฮ้ยเลยของแดงอะเลย โอ้ รัวไปนะ <laughs> เฮ้ยพี่รัวไปป่ะผมว่าพี่รัวไปเอาจริงเอาดีๆพี่ เอ้ยแต่ว่าเอารู้ทุกคนนะว่าแบบ ได้ซ้ำได้ถามว่าได้นั้นซ้ำจะเป็น10เหรียญนะโอเคไหมจดนะจดนะ จดนะได้10เหรียญนะโอเคโอเคโอเค โอ้โห รัวเลยกู หมายถึงออกรัวรัว มาดิ เอามารีอีกบทกลางความแรจริง พับจีกับคำว่าแรมันเป็นทางคู่ขนานไม่มีหรอกคำว่าแรพับจีอ่ะ ใครหิวเมื่อไหร่ปุ๊บก็คือแวะมา เฮ้ย มึงเอาดีๆดิเกมเฮ้ยมึงจะไม่ออกอะไรเลยเหรอ ไม่ไอ้รถไม่ต้องเอามาหรอกรถมึงจะเอาพาใหม่วะ ไอ้รถคันเนี้ย โอ้ คือถ้าเป็นไอ้ ที่ส่งไก่อย่างว่าไปอย่างไม่เอามันเป็นสติกเกอร์เนี่ย โอ้ย ไปเปิดไปแล้ว50กล่องไม่เห็นมีอะไรเลยวะ โอ้รีเกมก่อนรีเกมก่อนรีข้าวสารข้าวสาราข้าวเปลือก แต่งตัวให้ดูจนเหรอแต่ปกติก็จนอยู่แล้วนะ คือคนอื่นอาจจะทำได้ไงแต่ว่าเรามันจนอยู่แล้วไง จนอยู่แล้วแต่งตัวดูจนมันเป็นยังไงอะสิ คือมันเป็นยังไงนะ คิดซะว่าเปิดเอาเหรียญเอาดี ขอแอร์แรงๆดีวะ เอาดีดีเกมเอาดีเอาดีเอาดีตอน50กล่องไปแล้ว50กล่องไปแล้วไม่ออกอะไรสักอย่างเลยโอ้ ออกมาพวงกุญแจกระโหลกโป้งหนึ่งอันเว้ยแต่มัน PMGC นะเว้ยก็ของมันคุ้มอยู่นะมันคือเครื่องประดับยอดเขาแห่งชัยชนะนะเว้ย ว้าว กล่อง500ยูอะไรคือกล่อง500ยูอะ รีวิวไซก้าหน่อยครับยังไม่ออกเลยจ้ะแม่วันเนี้ย ก็เลยมันจะออกตรงนี้แหละเนี่ยมาแน่จริงอันเนี้ย ปุ้ง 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 โอ้ยเลยว่ะมันเลยอะมันของแดงก็ไม่ต้องเลยดิมันไม่มีวนรอบสองเลยมันมีรอบเดียวอะคือเลยก็คือเลยแล้วอะ ฮุบ เฮ้ยพี่อย่าเลยของแดงดิ โอ้รอบนี้แม่งหนักสุดเลย ผมไม่เปิดอะไร <laughs> ไม่อยากเปิดแล้วว่าทุกคนดูไม่ออกดีดูมันออกดีไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอะเปิด10กล่องมันต้องใช้ตั้ง400ยูนะเว้ย400ยูนี่มันก็เกือบ200เลยนะ200อ่ะ200เลยอ่ะ ฉันคงไม่โกรธกับคำที่เธอนั้นลองแต่ฉันจะบอกเอาไว้ คงฟังใจจนตาย ทำมันให้ใครเปิดวะเกมวะ ไอ้จริงวะอะไอ้จริงเลยไหมคือเกมมันทำให้ใครเปิดวะมันพ่อเจมเปิดหรือยังวะ คือพ่อเจมได้ลองเปิดหรือยังอะไรดี อะไรดีพ่อเจมเปิดหรือยังอะ อะไรดีนะ ให้ลองหรือยังคือทำเลทออกมาอย่างเงี้ยลองหรือยังอะไรดีอะไรจริงคือเกินไป คือแม่งเกินไปว่ะเอาจริงปะ ไม่เกลือน้องวันนี้มันอย่างนี้ก็เลยมันต้องเป็นบทพิสูจน์ให้เรา no script no script วันนี้ก็จะต้องเห็นภาพที่แบบปุ้งขึ้นมา ไอ้ใช่คันนี้สิ เอาดีๆเอาดีๆแกเอาดีๆที เกือบละ อีกหน่อยนึง <laughs> กูเหนื่อยกับมึงว่ะเกม ไม่เคยท้ออะไรขนาดนี้มาก่อนเลยอะ สกามี kill feed ไหมครับสกาไม่มี kill feed ครับสกาเป็นปืนเก่าไม่มี kill feed แต่มีเอฟเฟกต์ยิงให้แค่นั้นก็พอแล้วก็มาดิมันจะแค่สักแค่ไหนกันเชียร์ ก็มาดิเดี๋ยวเจอพลังเฮ้ย มึงก็มาดิวะมึงมาดิ มึงมาดิวะ มาดิ สกายคันเชียว เออ มึงมาดิวะ อะไรนะเกลือเมนอะไรนะวันเนี้ย เฮ้ยเกลือเมนอะไรนะขออนุญาตนะ อ้าวทุกคน ยืนขึ้นหน่อย เชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับเชิญข้างในครับพี่เชิญข้างในเลยครับ เสียมาแล้วเสียมาแล้วว้าวเชิญได้เลยครับพี่ไซก้าเชิญข้างในเลยพี่เชิญมาอีกพี่เชิญมาอีกเอาดีๆพี่เชิญข้างในเลยครับน้อง แชร์ก่อนแล้วค่ะน้องๆเฮ้ยจริงกล่องนี้ก็ออกมายากนะ ออกไม่ยากนะกล่องนี้ออกไม่ยากนะ <coughs> ออกไม่ยากนะ ไม่ยากเท่าไหร่นะ อ๋อไม่ยากเท่าไหร่ ไม่เลย ไม่เลยนะก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อะไรอย่างงี้ก็แบบอ๋อไม่ยากเท่าไหร่ขำๆ เธอเคยสมยอม ให้ฉันไอ้อะไรอะไรอะไรอะ ไอ้อะไรอะ กดอะไรไม่รู้ ลง stream ได้ไหมล่ะ ลง stream ได้ไหมเพราะว่ามันออกแล้วนะคือมันวันนี้วันภารกิจ mission เสร็จสิ้นแล้วไง mission complete แล้ว กลับบ้านได้ไหมคือปกติเวลาเขาทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยคือกลับบ้านเลยนะ เอาเครื่องบิน เอามาทำไมนะ น้องคิวลูก เอาชุดมาทำอะไร วันนี้เลงแค่ไซก้าไงที่เราคุยกันไว้ไงวันนี้เราเหมือนเราลุยกันแล้วที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ต้น stream อ่ะก็เราได้แล้วไงเมื่อกี้ไง ก็จบแล้วสิ เครื่องบินเป็นยังไงวะเครื่องบินวะ คือต้องเอาด้วยเหรอเครื่องบินอ่ะก็อย่างน้อยมันก็ออกแล้วนะอย่างน้อยมันก็ออกแล้วก็ยังไงก็ไม่เกินแล้วป้าวันนี้ ใช่ไหมวันนี้ก็ไม่เกลือแล้วใช่ไหมล่ะ <coughs> เฮ้ยพับจีถ้าได้ยินอยู่นะขออีกสัก3กระบอกนะ ชุดไม่ต้องก็ได้ชุดไม่เป็นไรไม่ชุดไม่เป็นไรเอาขอปืนอ่ะไม่3กระบอกพอ ขอ3พอนะไม่ต้องเยอะพับจีขอบคุณมากที่เอามาให้1กระบอกแล้วอ่ะ ไม่เยอะขอไม่เยอะขอไม่เยอะนะ <coughs> ขอ3นะขอ3นะพอนะ3พอ3พอ ขอ3พอ3บอก3บอก3บอก ลงตีก่อนไหมล่ะ ไม่จริงๆมันก็พอแล้วนะจริงๆเมื่อกี้ได้มาแล้วก็พอแล้วมั้ง เอาจริงๆเมื่อกี้มันพอแล้วเว้ยผมว่านะ เฮ้ยตอนนี้เรากำลังฝืนนะเว้ยเรากำลังฝืนตัวเองอยู่นะเว้ยทุกคนเราเคยฝืนตัวเองไหม เรากำลังฝืนนะตอนนี้มันกำลังโฟล์นะเมื่อกี้เนี่ย ผมว่ามันกำลังไปได้สวยนะเว้ยเอาจริงๆแล้วตอนตะเกียแต่ตอนนี้เรากำลังฝืนนะ ใกล้ได้เครื่องบินละเอาให้ครบ เอ้ย50กล่องไหนวะ50กล่อง10 10 20 30 5ที4 5 20 2,000 ยู 2,000 ยูแล้วก็จะเหลืออีก10,000มันก็ไม่เท่าไหร่วะกล้วยหมื่นเอ้ย 6,000วิจะ2,000 ยูเลยนะ เฮ้ย ถ้า2,000 ยูถ้ามันออกทำไงวะกล้วยวะใช่ไหม คือไม่ต้องแลกนะเว้ย ก็ไม่ได้มีปัญหา ขอสองเลยสองบอกไปเลย สองบอกไปเลยวันเนี้ย สองบอกเลย ขำๆมากเอาแบบขำๆมาก ก็ดีอยู่ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ทุกคนมีใครรู้ไหมเมื่อกี้ได้เท่าไหร่เหมือนจะจำได้ว่า800เหรียญ <laughs> ฝันก่อน800เหรียญไหม250เองเหรออุ้ย250ไม่เองนะ250เยอะๆนะ ใช่ไหมเท่าไหร่250เลยนะเว้ยไอเนี้ยโอ้ยแคบอุ้ยแพงนะ น้ำลายไหลเลยอ่ะ อีก50ออกเกมเหรอ อุ้ย500เลยเหรอมันไม่ถึงมั้ง ไม่น่าถึงมั้งโอ้โหเว้ยขำๆและขำๆมาไม่ใช่ได้ของได้ขำๆเอ้ยออกหน่อยดีวะปืนเอ้ยขอหนึ่งกระบอกขอหนึ่งกระบอกซ้ำก็ได้นะ ขอซ้ำก็ได้นะเอาดีๆเอาจริงๆเอาจังๆกระมังข้างขวา มาได้ใช้ไหมครับโอ้โหถ้าไซก้าได้ใช้อยู่แล้วไซก้าคุงอ่ะ ช่วงนี้เล่นบ่อยด้วย มาดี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  มาดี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  มาดี กูเหนื่อยวะ M7 มาแน่เหรอ เฮ้ย เหนื่อยว่ะคือมันเหนื่อยว่ะเนาะลุ้นแต่ละทีอะเนาะคือมันเหมือนแบบ เฮ้ยทุกคน พี่ย้ายรูปไปข้างซ้ายดีกว่าครับหมายถึงว่ารูปใครหมายถึงรูปพี่เหรอหมายถึงตัวพี่เหรอมันบังอะดิถ้ามันบังอะดิเอา M7 เหรออยากได้สกาวันเนี้ย เฮ้ยเริ่มหิวเริ่มหิวเริ่มหิว มันเริ่มหิวไง เขาเรียกว่าดูปลุกใจก่อนน้อง หนักขวาที่เขาไม่สนใจเรา เราไม่สนใจเขาเองครับไม่ได้หนักขวา เราไม่สนใจเขาเองครับ พอแม่งเลยอ่ะคือพอแม่งเลยปุ๊บก็คือหมดหวังแล้วอ่ะ คือจังหวะที่มันแบบอารมณ์แบบวิ่งผ่านอ่ะมิว <laughs> คือมันแบบมัน คือแบบวางเมาส์แล้วว่าพอวิ่งผ่านไปแล้วอ่ะ มือจบ เฮ้ยกูเนาะ กูเปิดต่อทำไมวะกวยเอ้ยแม่งหยุดก็ดีอยู่แล้ว เนาะเปิดทำไมวะ แม่งหยุดก็ดีอยู่แล้วนะ ไม่น่าไหลเลยอ่ะ อีกนิดเหรอ อีกนิดเหรอเอาอีกแล้วเหรอ มารอบนี้นะ ก็รอบนี้มาสามกระบอกทีเดียวอ่ะ ที่คิดเอาไว้นะ สามกระบอกทีเดียวอ่ะแบบปุ้งมาเลยอ่ะแบบปุ้งปุ้งปุ้งอ่ะต่อกันเลยอ่ะ ตื่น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  เตือนก่อนเตือนก่อนเตือนก่อน เยสเซก้าเหรอ เอาดี เอาดีนะ ดูแม่งดูดิ ดูมันดีอ่ะ ใครจะเปิดทุกคนก็ดูดิอ่ะ ก็ดูมันดีเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย ใครมันจะไปอยากเปิดวะไอเกมมึงออกมาดีๆดีล่ะ มึงออกอย่างงี้แล้วใครเขาจะอยากเปิดกับมึงวะ แม่งออกอะไรกันอย่างเงี้ย มาตอนสุดท้ายละเราก็พอเราไปดีอยู่ดีกว่าเนาะ <laughs> อุ้ย แต่ว่าพูดถึงแล้ววันนี้ผมอยากได้เอ๊ะไม่อย่าพูดออกมา <laughs> ไม่มีอะไรครับผมแค่คิดเฉยๆผมไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นเมื่อกี้เนี้ย <clears throat> มา ปิด อย่างไรก็แลกอะไรแลกอะไรครับไม่มีอะไรครับ ไม่ได้แลกอะไรทั้งนั้นเลยวันนี้ มาแน่รอบเนี้ย ปุ้ง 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 รัวรัวอันนี้มารัวเนี่ยนะเหลือ4กล่องวะ รัวรัว รัวเลย คือมารัวเลยอ่ะคือแม่งรัวเกินเอาจริงอ่ะ รัวจริง แล้วรัวจริงมาถึงออกจากกระเป๋าแล้วรัว พอกันทีกูพอแล้ว แม่ง พอ แม่งรับตั้งแต่แรกก็จบไปแล้ว ไม่น่ามาเปิดต่อเลยว่าโอ้ ทำไมวะกล้วยวะแม่งอย่าไปโลภดิวะรอบหน้า เออ มึงอย่าโลภดิมึงอย่าโลภรอบหน้ามึงอย่าโลภดิมึงก็หยุดก็หยุดดิวะ ไม่หวังว่าจะได้ปืนอ่ะมันไม่โลภทำไมอ่ะ เนาะ มันโลภอ่ะ ถ้าเมื่อกี้มันไม่โลภนะมันอยู่ตั้งแต่80กล่องแล้วว่ะ โลภทำไม อ่ะได้ skin เครื่องบินไง ว้าว โห skin เครื่องบินเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าอันนี้คือ skin นี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับคือต้องเปิด150กล่องนะครับ คือไม่ skin ง่ายๆมาไม่ได้มาง่ายๆนะครับ skin นี้คือประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวคำนวณก่อน400 4 4มีทั้งหมดกี่รอบ ทั้งหมด15รอบ15 4 60ก็คือเครื่องบิน skin นี้ 6,000 U อ่ะ ขำๆอันนี้คือเอา skin ขำๆนะ โอ้คุ้มคุ้มคุ้มแบบเนี้ย <laughs> ขำๆอ่ะ skin เนี้ยเออ โอ้ โอ้โหสวยจังเลยอ่ะ สวยอยู่นะสวยอยู่สวยอยู่อ่ะใช้ได้อยู่อ่ะใช้อยู่สวยอยู่เอาไปหนึ่ง capture ขำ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  โอ้โหสวยปะ อู้ติดตั้งเลยขำขำ กูเนาะแม่งกู วันนี้ก็โอ้ยอย่างแรกนี้มาเลยวะเนาะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะเอานี่เดี๋ยว เห่อหน่อยไปเห่อหน่อยเห่อหน่อยไปเห่อหน่อยไปเห่อหน่อย ไหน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  ไหนวะ ลูกซองมาดิ ขอบคุณมากนะใส่ก้าแดงลูกพ่อ เอ้ยคิดดีๆไม่ก็คือผมออกปืนนะ ผมออกปืนนะอ้ำโอ้ยดูดิถือก็เฟี้ยวแล้วว่ะ แค่ถือก็เท่แล้วว่ะ เน่ ปั๊บปั๊บปั๊บ มาถือก่อน มีแฝงไหนไหม มีเป็นไอ้นี้ข้างหลังเหรอเหมือนเป็นเอฟเฟกต์รีบระยะนิดนึงอ่ะมาลองหน่อยสิ มา ในนี้ไม่มีพี่โอเคจะไปขอบคุณมากน้องชาย มีทำไมมันไม่มีครับน้องชาย สวยอยู่ครับพี่กล้วยเอาดีเดี๋ยวดูซิ อุ้ย เชื่ออุ้ย พูดเข้มได้ อุ้ย โอ้ คือ ด้วยความที่มันเป็นลูกซองทุกคนครับคือเอฟเฟกต์ยิงเนี่ยมันจะเป็นตามกระสุนนะทุกคนครับแต่ว่าลูกซองมันก็คือยิงทีละเยอะๆใช่ไหม มันก็เลยเห็นเป็นแบบว่าแบบ อย่างเงี้ย ดูดิ หุ้ยสวยนะเนี่ย หุ้ยคนสวยมากอะ แต่ว่า เราอย่าลืมนะครับว่าเราเล่นกราฟิก low นะ ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่ากราฟิก low เนี่ยมันจะ ทำมายังไงเหมือนกันนะส่วนมากกราฟิก low มันจะรูปเมียน้อยไง แต่ว่าสำหรับกราฟิกสวยเนี่ยผมมองว่าดีเลยนะ แรกมาใช่ไหมครับอันนี้เปิดออกครับพี่ชายไอพี่ชายกูละ พี่ชินนะ <laughs> พี่ชายอะไรกูละ ควรสวยมากนะ kill feed ไง kill feed เดี๋ยววน kill feed ดิ เฮ้ยไปไหนอะ kill feed ก็มีแบบจ้องแงงนะ โอ้ยโคตรดีเลยว่ะโคตรแจ่มอ่ะเนาะ คือผมมองว่าใครที่เล่นแบบกราฟิกแบบเนี้ยน่าจะหวานมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กราฟิกนี้ก็เล่นได้90แล้วนะผมว่ามันเลื่อนอยู่นะ มันหวานแล้วอะเดี๋ยวเราไปลองแบบกราฟิก low กันหน่อยสิ ถือว่าดีนะผมว่าอันนี้ดีนะ ขอเถอะขอแบบสวยๆเด้อขอแบบดีๆหน่อยนะกราฟิก low ลูก พ่อขอดีๆนะลูกเอ้ย no ไม่ประหยัดพลังงาน พร้อมที่คนพร้อมหรือยัง <laughs> ผมไม่อยากเปิดกราฟิก low เลยว่ะผมกลัวมัน แบบ กลัวเจ็บช้ำอ่ะ มา เอานะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ อุ้ยมันก็ได้อยู่นะ แค่มันไม่ได้มีแสงไว้มันไม่ได้มีสีไว้ทุกคนมันแค่มันเป็นแสงสีขาว อุ้ยแต่มันก็กระจายเยอะอยู่นะ นึกว่ามันจะบูดกว่านี้นะ แต่ถ้ามันมีสีม่วงๆกว่านี้ก็คงจะดีนะ เนาะ เนาะถ้ามีแบบสีม่วงๆก็คงจะดีนะแต่น้อยๆก็คือมันก็ยังกว้างนะเพราะว่าด้วยความเป็นไซก้า ใช่ไหมมันไปออกทางสีชมพูอ่ะ เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบออกไปทางสีชมพูสว่างสว่างหน่อยอ่ะ ถ้ามันมีสีม่วงหน่อยก็คงจะดีนะเหมือนแบบเอฟเฟกต์เมื่อกี้ ก็ได้อยู่นะ ถ้าหากว่าเป็นกราฟิก low ผมให้สักประมาณ8แล้วกัน8เต็ม10ใช่มันออกไปทางแบบสว่างสว่างอ่ะสว่างสว่าง สว่างจางๆประมาณนั้นแต่ว่าความกว้างนี้ก็ถือว่าโอเคนึกว่ามันจะแบบเล็กๆประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะอย่างน้อยก็ดูว่ายิงโดนอะ หรือเปล่า หรือเปล่าไหม แล้วก็รู้สึกว่ายิงโดนนะผมว่า มาเดได้ไหม มันพอได้ไหม ถือว่าได้ไหมทุกคนให้ทุกคนเอากราฟิกนี้ให้เต็ม10เท่าไหร่ดีเต็ม10ถ้าทุกคนให้เท่าไหร่ดี เพราะว่าเมื่อกี้กราฟิก HDR ผมให้10เกิน100เลยเมื่อกี้ เออว่ะมันต้องเทียบไหมอู้ทุกคนดูดิมันเป็นสีรุ้งอ่ะสวยว่าเอาจริงสวยนะ เนี่ย ผมว่ามันสวยอยู่นะเว้ย มันเป็นเหมือนสีรุ้งอ่ะ เนาะ มันสวยอยู่นะ ลองเรียนก่อนมั้ง ดูดิอันนี้โคตรสวยอ่ะ อันนี้สวยมากอ่ะ เนี่ยอันนี้สวยมากอ่ะ เนาะ ลองเรียนได้ไหม ทำไมอ่ะ ก็ skin เดียวกันนะ ทำไมอ่ะไม่ใช่ลูกรักหรอ ทำไมล่ะเนาะ ผมจะไปร้องเรียน ไง เดี๋ยวผมจะทักไปเลยตอนนี้เนาะ เป้ง เนาะ คืออันนี้มันสวยกว่าเรื่องแบบถ้าปรับกราฟิกนะ ปืนอื่นไม่มีเลยครับน้องชายมีแต่กอซ่าอยู่กอซ่าปะล่ะ ถ้ากอซ่าสวยเผื่อแบบใครได้มานะ แต่ถ้าแลกก็ไม่ต้องแลกนะเปลือง